สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อบ่าวกำในช่องกระแตน้อย Channel ครับ บ่าวกำจะพามาเลาะชมสวนยายครับมื้อนี้ บรรยากาศก็แดด แดดแน่ครับมื้อนี้ 3 โมง 4 โมงนี่แหละครับ พอได้ถ่ายยามมื้อเช้าครับ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง มีบักแตงยายครับ กำลังหน่วยพอดีครับ หน่วยกำลังพอดีตำนะครับ บ่าวกำสิพาเลาะมาทางพี้ครับ ยายลาวปลูก โอ้ย หลายอย่างอยู่เด้อครับ พามาเลาะเบิ่งทางพี้ครับ ยายลาวปลูกบักถั่วบักแตง ลาวสักข้าง กำลังขึ้น กำลังสิท้าวเครือนะครับ มาทางพี้ครับ พาเลาะพาชมสวนยายมื้อนี้ พามาเบิ่งว่าผักเอามาแต่ไส เอามาแต่สวนยายหม่องนี่ละครับ หม่องยายลาวปลูกไว้ นี่ครับ แปลงผักสลัดครับตัวนี้ สลัด ผักสลัด อันนี้ก็เป็นหมากมะระครับ ยอดผักไส่ บ่าวกำเอาไปกินครับนี่ ผักไส่ ทางนี้โอ้ย ปลูกแล้วปลูกหลายเติบอยู่ครับ ปลูกไปถ้ากินไปถ้าขายแหน่กินแหน่ครับ นั่นนี่ ตัวนี้เราก็ข้างบักแตง ทางนี้ก็บักแตงก็มีอยู่ครับ ทางนี้ก็ได้ มาเลาะชมทางพี้ครับ พามาเบิ่งทั้งปลูกผักกาดดอก ทั้งผักชีครับ ทางนี้มา บ่าวกำสิพามาเลาะทางพี้เนาะครับเนาะ มันก็สิมีเคลื่อนแหน่เนาะครับเนาะ มันก็สิย่างครับย่าง <laughs> บ่าวกำสิพามาทางพี้ฮะนี่ มันจะมีผักชี ผักกาดหินครับ ผักบัวแหน่ครับทางนี้ ให้เบิ่งใกล้ๆครับ ตัวนี้เป็นผักชีของลาวครับ ตัวนี้ก็เป็นผักกาด ผักกาดดอก ตัวคู่นี้เป็นผักกาดหินครับ คู่นี้ผักกาดหิน ทางนั้นก็เป็นผักกาดดอก เป็นผักกาดดอกแหน่ ผักบัวแหน่ครับ ทางนี้ นี่ละ บรรยากาศสวนยายนี่แหละก็หม่องน้องสาครับ อยู่หม่องนี้ ที่นั่งบ่าวกำนั่งกินดูๆครับ นี่ละครับ ข้างสวนยายนี่ละครับ สวนยายก็ โอ้ ปลูกแล้วปลูกหลายครับ กำลังงามครับ กำลังงามครับ เอาไปเมนูบ่าวกำก็จะเป็นตำบักถั่วปิ้งปลาปิ้งกบครับมื้อนี้ เอาละ ไปแซ่บๆนำบ่าวกำครับฮะนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยมากับเบากำมื้อนี้มากิน
สวัสดีครับ
ตำบักถั่ว ตำบักถั่วมีแบบบ่เผ็ดกับแบบเผ็ด มีปิ้งกบ กับปิ้งปลาโลดพร้อมค่ะ ได้ปิ้งปลาโลด
ปลารส
ปลาโลดโตใหญ่ๆ ปลาโลด นี่
ปลารส
มีหมากมะระมากับพร้อมเด้อค่ะ มากินกับตำบักถั่ว หมากมะระกินกับ หยังก็แซ่บคือกันค่ะอ้าว นี่ได้ผักสลัด มีเรื่องสลัด สลัดแบบกรอบ แบบบ่กรอบก็มีค่ะ มีผักกาดพร้อมได้ผักกาดหินมาพร้อม
ทางนี้ผักสลัดครับทางนี้มีแต่สลัดครับ
นี่ค่ะ
กับมัน มะระครับมื้อนี้ลองมาก่อนครับ ผมเลยครับ
โหด ข้าวใหม่ ยังร้อนๆอ้าว มาแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับท่านี้
อันอยากยับนะจักหน่อย
เด็ดมองได้มองแล้วบ่ <laughs> ครับเดี๋ยวแซ่บน้ำกันครับ
มื้อนี้ก็ ลมแรงคือเก่าค่ะ อีสายกับอีสายก็ สิ ขัดๆแหน่จักหน่อย
บ่ครับดอก
โอ้ๆ
กบอยู่กับสั่งบ่ มื้อนี้ก็ล่มอีกแล้วครับ
กบมันดี <laughs>
บ่ลองปลดบ่
อ๋อ ตำบักถั่วนี่บักถั่วปีเด้อค่ะ ได้บักถั่วปีมาตำกินกับปิ้งกบ กับปิ้งปลาโลด ปลาโลดนี่ไปเห็นในตลาดซื้อเพิ่นมาเด้อค่ะ
อันไหน
หากบค่ะ กินกบดอก พู้น กะโอ้ย ยุบกับตำบักถั่ว เข้ากันดีขนาด
ลมมาเป็นบางบาทครับ
ช่วงนี้มันลมแรงแหน่จักหน่อยอยู่เนาะ
FC นะ FC ทุกคนก็รักษาสุขภาพนะครับเนาะ มาละนี้ กับหมกทั่วที่เข้ากันนะครับ ไม่ค่อยขมแห้งครับ
ยังอ่อน <laughs> หมากมะระยังหน่วยอ่อนอยู่พี่น้อง คันถ้าหน่วยแก่นี่สิขมแรง
ปลาหลดกับผู้นี้มันครับ มันอยู่ครับยามนี้ ยุบยากๆอยู่ครับ มาเอากลับสดๆอยู่ครับ
ตอนบักนาว มื้อนี้ใส่บักนาวกับบักเขือ บ่มีบักกอกใส่พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าปิ้งกบกับตำบักถั่วปีให้เบิ่งแหน่นะเพิ่นว่า ได้บักถั่วปีอยู่แต่บ่มีบักกอก โอ้โอ้
ก้มดินได้วะ
บ่
เป็นไงครับ มา
แซ่บ
ขอลองตัวนี้เนาะ น้ำเนื้อที่ตัวนี้ ข้างกับแซ่บอยู่ครับ แต่สู้ตัวนี้บ่ได้ครับตัวนี้มันสิ จวดกว่ากันครับ ขออนุญาตสดนะครับ
ซดน้ำ <laughs> ช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่ เลี้ยงบักหอย เดี๋ยว เอาไว้ คลิปหน้าเด้อค่ะ ช่วงนี้อากาศมันยังหนาวเย็นบ่ทันกล้าลงน้ำปานใด หอยจูบเลี้ยงไว้ก็บ่ทันใหญ่อยู่ มันบ่คือเลี้ยงในบ่อดินเนาะ
อืม
เลี้ยงในกระชังมันใช้เวลาโดนอยู่ค่ะ ผักกาดหินก็เข้าท่าเดะบ่เอาบ่
นี่ประกาศเห็น บ่เอามาลองดูสินะ
เอามา หิวกบตำบักถั่ว เข้าท่าอยู่เดะ
มักสดครับ
เสียงลมก็อยากแรงแหน่จักหน่อยอยู่
มาเป็นบางบาทครับ ปลารสออกเป็นมันๆนะครับ
ปิ้งปลาหลดก็แซ่บอยู่ตัวนี้
มันเป็นมันๆครับยามนี้ เอาผักกาดหินก่อนนะครับ
หมากมะระก็หน่วยงามดีขนาด หน่วยแบบพอดีคำ
ถ่ายบ่ได้ลืมถ่ายให้เบิ่งหมากครับถ่ายเบิ่งแต่ยอดเนาะครับเนาะ
หมากมันเก็บออกก่อนแล้ว
พาเลาะชมสวนยายครับ ยายเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างนะครับ ปลูกผักมีแต่ ลูกเขยกับลูกสาวเขาเก็บมากิน
ยายว่าปลูกให้กิน แล้วกินก็ขาย แซ่บคักพี่น้อง ปิ้งกบกับตำบักถั่ว
ว่าสิทอบดูทอบบ่ได้ครับมันตัวใหญ่ครับ
ลองเบิ่งปิ้งปลาหลดก็แซ่บนะ
ก็มันแซ่บครับ ผมไม่ได้ครับ
เอาอีกบ่ผักกาดหิน
เอาละ
พอบ่
เอาละ หินได้ใจครับ สมชื่อครับ
ม้วนอีกก่อน <laughs> ว่าสิพอม้วนอีกก่อน จักคำ
เอาติ เนี่ยเจ้า
พอแล้ว
อ๋อ เพราะว่าจะเอาให้เบิด บ่เบิดครับ เหลือกบกับปลาหลดสี่ห้าตัวครับ เหลือครับ ยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ ปิ้งปลาหลด โอ้ กับหมากมะระแกล้มครับ โอ้ เข้ากันอยู่นะครับ เอาไปลองกินมานะครับ หมากมะระกับตำบักถั่วนะครับ มันก็สิบ่ขมแฮงครับ ขมธรรมดาครับ มันก็สิ
แต่ต้องหน่วยอ่อนเด้อเนาะ
บ่ หน่วยแก่ก็บ่ค่อยขมแฮงครับ ถ้าผมกินนะครับนี่
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกระแตน้อย มื้อนี้พามากินปิ้งกบ ตำบักถั่ว แล้วก็ปิ้งปลาหลดค่ะ แซ่บๆ กับบรรยากาศโต้ลมหนาวนี่แหละค่ะ
มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนำนะครับ ช่องกระแตน้อย Channel ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ